ทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ยังคงปฏิบัติการค้นหาผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ควบคู่ไปกับการรื้อถอนเศษอาคารขนาดใหญ่เทียบเท่าตึกห้าชั้นออกนะคะ
อืม ฮะ
จากตึกสามสิบชั้นที่มันถล่มลงมาเนี่ยตอนนี้
มันยุบลงมานะ
มีเศษซากปรักหักพังกองอยู่ขนาดใหญ่
โอ้โฮหลายหลายร้อยตันนะ
ใช่ค่ะก็เรียกว่าขนาดเท่ากับตึกห้าชั้นนี่คือเป็นอุปสรรคสำหรับการค้นหาผู้ที่สูญหายอยู่ใต้อยู่ใต้ซากตึกนะคะต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยก็มีความยากลำบากมากขึ้นยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งบีบหัวใจมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะว่าทุกวินาทีนั้นคือชีวิตจริงๆตอนนี้ทางประเทศไทยเนี่ยก็ได้ทีมกู้ภัยจากนานาประเทศที่มีความเชี่ยวชาญเข้ามาช่วยรื้อซากปรักหักพังแล้วนะคะเข้าสู่วันที่หกแล้วคุณผู้ชมของภารกิจกู้ภัยอาคารสตงถล่มตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติงานต่อเนื่องท่ามกลางความหวังของคนไทยทั้งประเทศว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ยังสูญหายอยู่ได้นะคะตอนนี้เนี่ยก็กว่าเจ็ดสิบร่างนะคะที่ยังต้องตามหากันอยู่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากทั้งหน่วยงานทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะสถานการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ก็มีความคืบหน้านะคะจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณอุบลรัตน์สิริกูลโยธินรายงานมาจากพื้นที่เกิดเหตุอาคารสตงเกาะติดมาทั้งคืนแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะเชิญคุณอุบลรัตน์ค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ เชิญครับ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ายิ่งเวลาล่วงเลยมากขึ้นเท่าไหร่นะคะการเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในซากของอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงที่ถล่มลงมายิ่งจำเป็นมากขึ้นเท่านั้นค่ะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติงานอยู่ด้านในอย่างไม่ลดละต่อเวลานะคะขณะเดียวกันค่ะเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการคืนพื้นผิวการจราจรบนถนนกำแพงเพชรสองให้กลับมาเป็นปกติค่ะ ค่ะโดยด้านหลังของดิฉันนี้นะคะเป็นภาพมุมกว้างจากซากอาคารของอาคารสตงที่กำลังสร้างซึ่งได้พังถล่มลงมานะคะขณะนี้จะเห็นได้ว่ามีลักษณะกองเป็นภูเขาขนาดย่อมด้านด้านในเนี่ยก็คือยังมีผู้ประสบภัยจำนวนมากที่รอการช่วยเหลืออยู่นะคะโดยปฏิบัติการค้นหาผู้ประสบภัยใต้ซากอาคารแห่งใหม่ของสตงที่ถล่มลงมาจากเหตุแผ่นดินไหวที่มีศูนย์กลางที่ประเทศเมียนมายังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนค่ะโดยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศยังคงผลัดเปลี่ยนเวรกระจายกำลังค้นหาผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างช่วงตีสามที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการผลัดเปลี่ยนเวรเป็นเวรที่สี่นะคะโดยเครื่องจักรกลหนักเนี่ยก็ได้มีการหยุดทำงานลงชั่วคราวซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปูพรมค้นหาทุกโซนค่ะโดยเฉพาะในโซน บี ที่มีการ ที่เมื่อวานเนี่ยได้มีการสแกนจุดความร้อนซึ่งก็พบจำนวนมากนะคะส่วนโซนที่เหลืออย่างโซน C และโซน D เจ้าหน้าที่ก็ยังคงใช้รถแบ็คโฮทยอยรื้อซากปรักหักพังของอาคารค่ะอุปสรรคสำคัญที่เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่พบเจอเนี่ยก็คือว่าแท่นปูนขนาดใหญ่หนักเกือบสิบตันจำนวนหลายแท่งค่ะซึ่งก็มีเส้นเหล็กจำนวนมากเชื่อมต่อกันเจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องทยอยตัดไอ้เจ้าเส้นเหล็กที่อยู่รอบๆนี้ออกนะคะแล้วก็ต้องใช้รถกระเช้าไฟฟ้าบูมลิฟต์ยกแท่นปูนเหล่านี้ออกมาค่ะซึ่งจากการที่ปูนเหล่านี้เนี่ยมีน้ำหนักที่มากนะคะก็อาจจะทำให้บูมลิฟต์เนี่ยโน้มถ่วงลงมาน้อยกว่า เก้าสิบ องศาซึ่งก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่ยังบอกอีกค่ะว่าหากจัดการแท่นปูนเหล่านี้ได้ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนข้อมูลอัปเดตที่ศูนย์บัญชาการช่วงตีสี่ที่ผ่านมานะคะขณะนี้มีผู้เสียชีวิตรวมสิบห้ารายแบ่งเป็นชายแปดรายหญิงหกรายและรายล่าสุดที่พบร่างช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งยังระบุเพศไม่ได้นะคะมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่ง เก้ารายนะคะและมีผู้ประสบภัยที่อยู่ระหว่างการค้นหาอีกเจ็ดสิบสองรายค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากนี้เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ได้มีการเคลื่อนย้ายเต็นท์ที่อยู่บนถนนกำแพงเพชรสองขาเข้าฝั่งติดกับ เจ เจ ม จตุจักรติดแอร์นะคะมีพนักงานทำความสะอาดของกทมมาทำความสะอาดเคลียร์พื้นผิวการจราจรโดยเวลาตีสี่นาฬิกาตีสี่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มี เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจราจรบนถนนกำแพงเพชรสองขาเข้ามุ่งหน้าแยกอตกซึ่งไม่สามารถวิ่งสวนเลนได้นะคะอยากจะย้ำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าในจุดนี้ยังวิ่งสวนเลนไม่ได้นะคะ ก็คือส่วนถนนกำแพงเพชรสองขาขาออกเนี่ยซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุยังปิดการจราจร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าหากประชาชนต้องการจะมุ่งหน้าไปยังหมอชิดสองเจ้าหน้าที่ตำรวจแนะนำว่าให้ใช้เส้นทางตรงไปถนนกำแพงเพชรหนึ่งมุ่งหน้าไปสามแยกโรงปูนแล้วเลี้ยวขวาผ่านหน้าสถานีกลางบางซื่อมุ่งหน้าไปยังหมอชิดสองได้ค่ะ ค่ะการคืนพื้นผิวการจราจรในครั้งนี้ก็เพื่อกลับมาให้ประชาชนเนี่ยสัญจรได้ตามปกติค่ะแต่ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่ค้นหาผู้ประสบภัยในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ยังคงทำงานได้อย่างต่อเนื่องท่ามกลางญาติผู้สื่อข่าวทั้งในและต่างประเทศรวมไปถึงคนทั้งประเทศก็ยังมีความหวังว่าผู้ประสบภัยเหล่านี้จะยังมีชีวิตรอดนะคะแล้วก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทำงานทุกคนด้วยค่ะส่วนทีมข่าว NBT ของเรานะคะจะยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่อย่างต่อเนื่องค่ะหากมีความคืบหน้าจะรายงานกลับไปในช่วงถัดไปค่ะ
ขอบคุณคุณอุบลรัตน์นะคะ รายงานมาจากสตงในพื้นที่เขตจตุจักรนะคะ ทีมข่าวของเราก็เกาะติดสถานการณ์ทั้งวันทั้งคืนนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกนาย
ครับ
รวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องผู้สูญหายอยู่นะตอนนี้ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะทั้ง
อืม
หกสิบเจ็ดสิบ ร่างที่สแกนเจอเมื่อวานนี้ขอให้รอดทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ